กัดโดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้โหโดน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  ตี โอ้โห กัดเลย กัดโดนแล้วนะครับ อืม ทีแรกไม่โดนนะครับผม อืมโอ้โหสายพันธุ์ โอ้โห อืมอืม อืมโดนอีกแล้ว เฮ้ยต้องให้บนนะเนี่ย สายงามนะครับเต็มปากเลย มาครับผมดูหมายนี้กันหน่อยครับ ถึงหมายแล้ว โหหมอกยังเยอะอยู่เลยนะครับผมขนาดสิบโมงกว่านะหมอกแบบ ขาวขาวโพลนเลยอะ ลองดูหน่อยครับมีตัวป่ะ น้ำมันแห้งไปรอบแล้วนะครับผม ตอนนี้น้ำมันมาใหม่แล้วอะแต่ไม่รู้ว่าปลามันเข้ามายังครับ ตอนที่มันยังไม่แห้งอะมันคือมันเยอะเลยอะมันเด็ดเลยว่าง่ายเลย มันเป็นหมายเด็ดผมเลยนะ มันก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับ ปะปนกันไป แต่ส่วนมากมันก็จะเล็กนะไม่ค่อยใหญ่ เบี้ยวเบี้ยว โอ้โห กัดโดนแล้วนะครับ อืม ทีแรกไม่โดนนะครับผม โอ้โห กัดโดนแล้วนะครับ อืม ทีแรกไม่โดนนะครับผม เดี๋ยวไปเอาปลาก่อน อ้วนตุบเลย เฮ้ยคาบกิ่งไม้อยู่ด้วย ผมปล่อยสายย่อนปล่อยสายย่อนไม่ได้นะครับอาจจะหลุด เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดปล่อยสายย่อนให้ให้ปลาแบบหลุดจากกิ่งไม้อะ ปลาอาจจะอดปลาได้ กัดอย่างโหดเลย เดี๋ยวถอยหลังหน่อยนะครับมันติดต้นไม้ อ้าวมาแล้วตัวแรกของเรา ครับ เดี๋ยวขอคีบหน่อยนะมันมันติดตัวเบ็ดมันโผล่มาข้างนอกนะครับ อย่างอ้วนนะครับผมดูดิ อ้วนมากเลยนะ ก็ทีแรกมันกัดตูมแรกมันผิดเลยครับผม ผมก็คือนึกว่ามันกัดโดนแล้วก็ คือจะเช็คสายครับผมก็คือสายมันก็ลากมาหน่อยหนึ่งนะมันกัดซ้ำอีกครับทีแรกผมกัดคิดว่ามันกัดโดนทีแรกนะ ครับกัดแรปเตอร์นะครับผมใบเคาะครับผมเล้าๆเลยตัวเล็กๆใบเคาะ เรียบร้อยตัวแรก เดี๋ยวมาตีต่อครับแน่แสดงว่าเริ่มจะมีตัวเข้ามาแล้วนะครับผม แล้วน้ำมันก็เริ่มจะสวยครับ โอเคครับผมลุยกันต่อเลยครับ อ้วนจัดเลย มีไหมเนี่ย มีตัวปะ กัดอยู่ข้างหน้านะครับ เฮ้ยอยู่แล้วเนี่ยอยู่นะครับสารวิ่งอยู่นะ โอ้โห วัดวืดวัดวืด วัดวืดมันเท่าไหร่ครับลืมดูข้างๆด้วย อื เมื่อกี้เหยื่อกระแทกต้นไม้นะครับผม เบ็ดยู่เลยเบ็ดงอเลย แล้วเกล็ดเกล็ดปลาก็ติดมานะครับดูดินี่ เดี๋ยวไปดัดเบ็ดก่อนเดี๋ยวมาใหม่ เบ็ดงอเลยนะครับผม เอาครีมช้อนข้างล่างอย่างเงี้ยครับ งัดขึ้น วัดไปกระแทกต้นไม้ไง ได้ตะเกียบปลามานะครับดูดินี่ เกล็ดนิดเดียว ใช้ได้ต่อครับ ปกติ จะมีตัวไม่รู้นะครับดู ผมเพิ่งหักกิ่งยูคา แล้วมันดันร่วงลงน้ำอีก ถ้าไม่หักก็คือตีไม่ได้เลยครับโอ้ยกัดกัดอุ๊ย โอ้โหอยู่ นี่ไงนี่ไง ไม้เดียวเลย โอ้โห มานี่ <laughs> นี่เนี่ย โอ้ยเล็กอีกแล้วมั้งเนี่ย เล็กเกินไปหรือเปล่าด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ไหว ปล่อย <laughs> ตีเป็นไม้เดียวเองครับผมไปกัดอยู่นู่นเลย นี่ครับแรปเตอร์นะครับผม เข้าไปเต็มเต็มปากเลย ไปปล่อยไปครับ แหมใหญ่กว่านี้หน่อยก็เอานะ เล็กๆจริงๆมันก็ได้นะผมปลาเค็มมันก็ทำได้แหละแต่ว่าโอ้โหบางทีถ้ามันเล็กจัดก็ขี้เกียจครับขี้เกียจทำ <laughs> เอาใหม่ครับผม เอาใหม่นะครับ หมายแตกไปแล้วล่ะมันกัดสกไกลเลยโอ้บุ๊บอีกแล้วอีกทีแล้ว เฮ้ย มีตัวกัดอีกนะครับผม กำลังคายอ่ะ บุ้มบุ้มทีนี้ ไม่แน่นะครับอาจจะโดนไซส์สวย จะกัดจะกัดจะกัด อยู่แค่ตรงนี้เอง ตีเลยไปครับ ถึงถ้าจะกัดเหยื่ออย่างนี้นี่โอ้ ถึงถ้าจะกัดเหยื่ออย่างนี้นี่โอ้ ปากมันเริ่มเลยนะโดนปะน่ะ กัดโดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้โหโดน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  ตีไปตีมานะครับผมกัดนะครับ อืมสวยโอ้ ลื่นลื่นลื่นผมยืนอยู่ตรงท่อพอดีนะครับผม <laughs> ท่อ พี วี ซี แล้วมันลื่นไง โอ้โหไอตัวนี้เช็คแบบว่า เช็คแรงนะครับเมื่อกี้นี้ แป๊บนะครับ ยืนใหม่ก่อน นี่ครับ ไซส์งามเลย ตัวนี้ประมาณ สามขีดนะครับเกือบเกือบหรืออาจจะได้นะ ครับแรปเตอร์นะ สีทองผมไอตัวนี้ขยับอยู่นะครับ ไม่รู้มันเป็นตัวเดียวกับที่ขยับอยู่ใกล้ๆนี้มากนะ ผมก็ตีเลยไปมันดันไปกัดอยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> คิดว่ามันคายนะครับผมพอเช็คมันวิ่งออกเป็นเดือดเลย เช็คแรงนะครับผมเพราะมันนิ่งเลยมันไม่ขยับเลยนะกัดอะ ไปตีต่อครับผม ปล่อยตัวเล็กไปเอาตัวใหญ่มาแทนนะ แรปเตอร์สีทองเหยื่อนบอลนะครับผมฝากด้วยครับผม ตีต่อ ไปตีกันต่อครับ ผมคาดว่ามันน่าจะมีอีกนะครับผม เพราะว่ามันมีตัวขยับขยื่นอยู่เรื่อยเลย ตัวตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นคนละตัวกับไอตัวเมื่อกี้ที่กัดนะครับ โดนชิงกัดซะก่อน มีอีกไหม เดี๋ยวขยับไปตีข้างหน้าหน่อยนะครับเดี๋ยวลงไปข้างหน้านะลงตรงไปที่เหยื่อที่วิ่งนะ ตรงนู้นน่าจะมีตัวอีก โอ้โห โอ้โห กัดกระชากเลยมึง ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไปปลา <laughs> ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม จะพออยู่แล้วเชียร์ตรงเนี้ย กัดโหดจัง แป๊บนึงนะครับขอคีบก่อนนะลงคอเลยนะครับผมตัวนี้ มาแล้วมาอีกแล้ว ต้องค่อยๆเอี่ยวตัวนะครับเพราะว่ามันลื่นนะครับดูดิ เป็น พี วี ซี อย่างนี้นะครับ ท่อ พี วี ซี นี่ นะครับตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับผม อันนี้สามขีดกว่าตัวเมื่อกี้ประมาณสามขีดหรือเกือบๆนี่ครับ ลงคอเลยแรปเตอร์สีทองนะครับผม กะจะขยับไปข้างหน้าแล้วนะแหมถ้าผมยืนตีสะดวกกว่านี้ผมว่าน่าจะสนุกนะครับ นี่ผมยืนแบบเก่งๆไง โหกัดแล้ววิ่งนะเกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่รู้มันมาจากตรงไหนนะครับผมตีไปตีมาขึ้นมากัดอยู่เรื่อยๆเลยตรงนี้สามแล้วนะปล่อยไปหนึ่งนะครับเก็บไปสองแล้ว เดี๋ยวตีต่อครับผมว่าน่าจะมีอีกนะครับผมสงสัยมันจะมารวมอยู่แถวนี้แหละปลา โอเคครับผมลุยต่อครับ เดี๋ยวตีเลาะชายหน่อยนะครับ น่าโดนจังเลย นี่บุ้งบุ้งมีหญ้าครับตรงนั้นนะ ตอนเช้ามีหมอกอากาศหนาวนะครับ นี่เริ่มจะเที่ยงเที่ยงนี่โอ้โห เปรี้ยงเลยแดดร้อนเลย มีตัวไหมเนี่ย น่ากัดจัง อีกไม้นึง ไม่มีตัวเหรอโอ้โห อืมอืม ไม่มีตัวเหรอ โอ้โห อืมอืม อีกไม้หนึ่งจะเลิกแล้วครับกัดเต็มๆเลย โอ้ กัดทั้งตุ๊บสายงามเลยครับผม แม่ต้องให้บ่นนะถึงจะกัดเนี่ย <laughs> ผมบ่นปุ๊บมันจะกัดอยู่เรื่อยครับปลาไม่รู้เป็นอะไร กัดอย่างแรงเลย ไม่รู้ว่าตอนกัดเห็นหรือเปล่าครับมันอยู่ คือลากออกมาจากป่าแล้วตรงนั้นมันมีผักบุ้งแบบน้อยๆนะ ซัดเลยครับผม โอ้ แป๊บนึงสายติด นี่ครับ อ้วนตุ๊บเลย สายงามเลยครับผม กัดแรปเตอร์ครับสีทองนะครับผม ใบเคาะ วันนี้ โดนปลาแต่แรปเตอร์อย่างเดียวเลยใช้แรปเตอร์แบบเป็นหลักเลยนะครับผม เพราะหมายเหมือนมันต้องใช้ใบเคาะช่วยอะ แต่ละที่ที่ผมไปตกมาเมื่อวันนี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวลุยต่อครับแต้มที่สี่ งามๆอ้วนๆโอเคตีต่อครับผม ไปเดี๋ยวไปตีต่อนะครับผม ที่เดิมนี่แหละ ไม่รู้จะมีตัวมากัดอีกป่ะนะ อีกไม้หนึ่งจะพอแล้วซัดตูมเลย ขอย้ำอีกสัก สิบไม้ สงสัยจะไม่มีแล้วนะครับ อืม อืมโดนอีกแล้ว เฮ้ยต้องให้บนนะเนี่ย สายงามนะครับเต็มปากเลย เฮ้ย <laughs> ต้องให้บนนะครับผม ก็จะเลิกอีกแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี้ เอามากัดอีก แต่กัดไม่ไม่แรงนะไอ้ตัวนี้กัดเบานะครับแต่ดันสายสวยเฉยเลย หรือจะเชื่อ <laughs> ต้องบ่นตลอดแล้วมั้งดูแล้วเนี่ยนี่ครับ ไซส์มันงามเลยครับผม อ้วนเลยตัวนี้ นี่ครับ แรปเตอร์สีทองนะครับผม ใบเคาะช่วยได้ โห จะเลิกแล้วสองรอบเลยนะครับผมสองตัวเลยนะบ่นตอนจะเลิกพอดีแล้วกัดตอนจะเลิกพอดีนะครับผม อ๋อเดี๋ยวผมมาตีอีกนะเดี๋ยวปลาไปเก็บกันครับผม ฝากเหยื่อด้วยครับแรปเตอร์ตัวเล็กใบเคาะนะครับผมเหยื่อนะบอลนะครับผม ลุยกันต่อ มา มาดูคลองตรงนี้อีกหน่อยครับ มาทีไรก็ต้องแวะนะเพราะมันมีตัวกัดอยู่ตรงนี้ มันก็ได้เป็นตัวนึงนะ ตัวนี้สีน้ำแปลกๆสีน้ำออก ขุ่นๆ อืม อืมโอ้โหสายพันธุ์ อืม โอ้โหสายพันธุ์ สายพันธุ์ไกด์ครับดู หลุดไปแล้วมั้ง โอ้โหอยู่เฉยเลย ยางไส้แตกขึ้นมาเลย มันกัดแล้วมันมันวิ่งนะครับผมก็นึกว่ามันจะคายไปแล้ว พอจะเช็คกันมันอยู่อีกไง เก็บไปนะครับผมจะเด่นเลย นี่ครับกัดแรปเตอร์ครับผมตรงนี้มาจะอะไรก็ได้ตัวนะ แปลกมากปลามาอออยู่แถวแถวนี้ครับมันมีท่อน้ำไหลออกมาทั้งนี้ ปลาก็เลยมาชอบอยู่แถวนี้มั้ง โอเคครับผมเดี๋ยวลุยต่อครับ โอเคครับวันนี้ก็ พอแล้วนะครับผมน่าจะประมาณเกือบเกือบบ่ายสองนะครับตอนนี้ โหดูแดดครับ นู่น โอ้ แดดโคตรแรงอะ ก็ช่วงเช้าก็อ่า หมอกลงนะครับผมหมอกลงเลยเต็มเลยขาวโพลนเลย ช่วงกลางวันเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยนะครับผม สองอากาศเลยวันนี้หนาวร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเย็นฝนตกอีกครับผม ไม่เป็นฤดูกาลแล้วไม่ไหวครับวันนี้กลับบ้านก่อนครับผม แดดจัดมาก ก็วันนี้ก็ได้มา ห้าหกแต้มนะครับผมถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ ห้าหกเจ็ดนี่แหละไม่เกินนี้ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ไซส์ก็ถือว่าสวยๆอยู่นะ ก็นี่ครับ เหยื่อหลักๆนะครับผมเป็นกบยางแรปเตอร์นะครับผม ตัวเล็กใบเคาะนะครับเป็นเหยื่อหน้าบอลนะครับผม ก็วัดเป็นติดเหมือนกัน โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผมร้อนจัดนะครับ ไปก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ